ผู้มีสิทธิ์ใส่เพิ่มนะอาจารย์นะ ผู้มีสิทธิ์จะตรวจสอบผลสอบตัวเองได้ นี่แหละครับตัวนั้น มันไปมีข้อระเบียบบังคับตัวใดตัวหนึ่งหรือตัวหนังสือที่ผมอ่านเจอ หนึ่งผู้มีสิทธิ์ตรวจสอบผลการสอบของตัวเอง ก็คือของนิสิตนักศึกษา มทเองนั่นนะ หนึ่ง หรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง แต่ผมเป็นผู้ต้องขังตอนนั้น ได้ไม่เกิน หรือ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเข้ามาเหมือนเดิม ผมสอบอยู่ที่รจ.อุดรธานีรูปภาพผมมีครับใบเดียวครับผมเอาออกมาด้วย ผมเอาออกมาด้วยว่า ให้มาบอกญาติว่าการที่ผม <coughs> ขอตังเรียน แล้วก็บวกขอทุน แล้วก็ เมื่อจบออกมาเสร็จปั๊บผมอยากให้ญาติผมรู้ว่า พูดไม่ได้ครับ